วันนี้มาทาความรู้จักกับสารสกัดที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการบล็อกการเบิร์นแล้วก็ทําให้อิ่มเร็วกันดีกว่าค่ะและทั้งหมดตรงหน้านี้นะคะก็ถูกรวบรวมอยู่ในอินโกโก้ Go ค่ะมารู้จักกับกลุ่มแรกกันเลยค่ะกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการเบิร์นนะคะหรือว่าเผาผลาญไขมันนั่นเองค่ะสารสกัดตัวแรกนะคะก็คือสารสกัดจากส้มค่ะในสารสกัดจากส้มเนี่ยนะคะเขามีรายงานนะคะว่า การทำงานวิจัยในคนจริงๆนะคะพบว่าช่วยในเรื่องของการเผาผ่านไขมันค่ะและที่ดีกว่านั้นนะคะก็คือช่วยลดในเรื่องของวิส c e r a l f แฟตค่ะหรือว่าไขมันที่สะสมในช่องท้องของคนเราค่ะซึ่งไอ้เจ้าวิส c e r a l f a ฟเนี่ยนะคะถ้ามีมากเกินไปค่ะก็จะเริ่มทําให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากโกโก้นะคะแล้วก็กรีนคอฟฟบีนนะคะหรือว่ากาแฟมลลดเขียวนั่นเองค่ะทั้ง2ตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเาผาผลาญไขมันค่ะและถ้าทานก่อนออกกําลังกายเนี่ยนะคะก็ช่วยในเรื่องของการช่วยบิ้วให้ร่างกายเรานะคะมีความพร้อมในการออกกําลังกายอีกด้วยค่ะและ2ตัวสุดท้ายนะคะก็คือสารสกัดแอลคาเนทีนค่ะแล้วก็โคลินใบทั่เทตค่ะทั้ง2ตัวนะคะจะช่วยในเรื่องของการเาผาผลาญไขมันเช่นเดียวกันค่ะ และในกลุ่มของการบล็อกนะคะบล็อกในที่นี้นะคะสามารถช่วยบล็อกได้ทั้งในส่วนของไขมันนะคะแล้วก็บล็อกในส่วนของแป้งนั่นเองค่ะตัวแรกนะคะก็คือสารสกัดจากถั่วขาวค่ะเขามีสารสําคัญที่มีชื่อว่าฟาซิโอลามีนค่ะเขาช่วยทําให้แป้งเนี่ยนะคะไม่เปลี่ยนไปเป็นน้าตาลค่ะดังนั้นก็ทําให้การดูดซึมน้ําตาลเข้าสู่ร่างกายเนี่ยน้อยลงเรียกง่ายๆว่าช่วยบล็อกแป้งนั่นเองค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือสารสกัดจากส้มแขกค่ะสารสกัดจากส้มแขกเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการมี HCA นะคะหรือว่ากรดตัวดีๆเนี่ยนะคะทำให้ช่วยบล็อกการดูดซึมนะคะของเจ้าตัวไขมันเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะและตัวสุดท้ายนะคะก็คือคอนจักหรือว่าผงบุกนั่นเองค่ะผงบุกเนี่ยนะคะเวลาเรารทานเข้าไปค่ะก็จะทําให้เรารู้สึกว่าอิ่มเร็วแล้วก็อิ่มนานขึ้นด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าสารสกัดดีๆทั้งหมดเนี่ยนะคะถูกรวบรวมอยู่ในนี้เลยค่ะอินโกโก้ Go Go ค่ะแล้วก็1ซองของอินโกโก้เนี่ยนะคะมีค่าพลังงานอยู่ที่50กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ 0%น้ําตาลแล้วก็0%ไขมันทรังด้วยค่ะ